ดกลีบเอเซนส์รีดชุดเรียบสวยและหอม ผู้แทนจำหน่ายถุงเท้าคาสันสัญลักษณ์แห่งคุณภาพ บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัด ผู้แทนจำหน่ายทิฟฟี่ ยาบรรเทาหวัด แผงสีเขียว ผู้แทนจำหน่ายชุดเครื่องครัวสแตนเลสตราหัวม้าลาย ประทับคุณค่าประทับตราหัวม้าลาย โฮชิ นุ่มอร่อยเนื้อเนื้อปลาหมึกแก้วอบซอสตัวโตโตโฮชิ ผู้จัดจำหน่ายยาถ่ายพยาธิฮีโร่เบนสันเม็ดเดียวครั้งเดียว ผู้แทนจำหน่ายเครื่องดื่มเป๊ปซี่ รสชาติของคนรุ่นใหม่ เซ็นทรัล พบทุกสิ่งที่เซ็นทรัล ฟูจิคัลเลอร์ซูเปอร์ เอช อาร์ ทู หนึ่งร้อย เทคโนโลยีล่าสุดของการถ่ายภาพ หมู่บ้านกฤษดานคร กฤษดานครวางแผนเรื่องบ้านและที่ดินได้คุ้มค่า มอบทองคำหนัก หนึ่ง กิโลกรัม ดาวทองสามสมัย เอ เอ็น เอ All Nippon Airways หนึ่งในแดนอาทิตย์อุทัยสู่โลกกว้าง มอบตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพโตเกียวหนึ่งที่นั่ง
เหตุ